เอาละครับเดี๋ยวพาไปติดตามการจัดแข่งขันตอบปัญหาเชิงวิชาการเกี่ยวกับวุฒิสภากันครับ สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภานะครับจัดโครงการแข่งขันตอบปัญหาเชิงวิชาการเกี่ยวกับวุฒิสภาและการเมืองการปกครองของไทยสำหรับเยาวชนนะครับระดับมัธยมศึกษาตอนปลายครับ ที่ห้องประชุมพีรศิลป์คำนวณศิลป์วิทยาลัยการปกครองท้องถิ่นมหาวิทยาลัยขอนแก่นมีการจัดการแข่งขันตอบปัญหาเชิงวิชาการเกี่ยวกับวุฒิสภาและการเมืองการปกครองของไทยสำหรับเยาวชนระดับมัธยมศึกษาตอนปลายหรือเทียบเท่าประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับรอบแบ่งกลุ่มจังหวัด ยี่สิบ จังหวัดในเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งนายพีรพจน์รัตนมาลีรองเลขาธิการวุฒิสภากล่าวว่าการจัดการแข่งขันดังกล่าวเพื่อส่งเสริมให้เยาวชนได้ตระหนักถึงความสำคัญของการเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและบทบาทหน้าที่และอำนาจนะครับของวุฒิสภารวมทั้งส่งเสริมให้เยาวชนได้แสดงความรู้ความสามารถและบทบาทหน้าที่และอำนาจของวุฒิสภาออกมาในทางที่ถูกต้องเหมาะสมตลอดจนส่งเสริมให้เยาวชนได้พัฒนาความสามารถและศักยภาพทางวิชาการเชิงสร้างสรรค์ด้วย โดยเป็นกิจกรรมนอกห้องเรียนนะครับ
สำหรับการแข่งขันครั้งนี้ค่ะมีโรงเรียนในพื้นที่ ยี่สิบ จังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือจำนวน ห้าสิบ แห่ง ส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขันนะคะ ซึ่งรองเลขาธิการวุฒิสภาได้มอบเกียรติบัตรให้กับทุกทีมที่ได้เข้าร่วมการแข่งขันด้วยค่ะสำหรับผลการแข่งขันนะคะ ปรากฏว่าทีมจากโรงเรียนเบญจมมหาราชจังหวัดอุบลราชธานี ได้รับรางวัลชนะเลิศไปค่ะ ส่วนรางวัลรองชนะเลิศค่ะ ได้แก่ทีมจากโรงเรียนขอนแก่นวิทยายนจังหวัดขอนแก่น และโรงเรียนวาปีปทุมจากจังหวัดมหาสารคามค่ะ ก็ขอแสดงความยินดีกับน้องๆทั้งสามโรงเรียน รวมถึงอีก สี่สิบเจ็ด โรงเรียนด้วยนะคะ ซึ่งก็ได้รับเกียรติบัตรนะคะ จากท่านรองเลขาธิการวุฒิสภาด้วยค่ะ